สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งต้องสั่งมีความสนุกและเคลื่อนลงสถานีบ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของสัมภาระทุกท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นเรียบร้อยนะครับรถจากเพชรการชาลาไม่มีครับรถเร็วขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับต้นทาง กรุงเทพรถไฟทางสถานีสุไหงโกลกครับ รถเร็วขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งไม่สถานี โพธาราม ราชบุรีเพชรบุรีเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ลอตเตอรี่ไม่ตัวเราก็ซื้อไว้ได้เป็นใบเลยจบ